สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือดาวพระพุธค่ะ ซึ่งดาวพระพุธได้ทำการโคจรโยกย้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะดาวพระพุธเป็นดาวที่ให้ผลค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นการโคจรโยกย้ายของดาวพระพุธย่อมส่งอิทธิพลต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีไม่มากก็น้อย ดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับปาก การเจรจาการสื่อสาร การโคจรโยกย้ายของดาวพระพุธในครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรด้วย อิทธิพลในครั้งนี้จะส่งผลดีต่อ สิบสอง ลัคนาราศีอย่างแน่นอนค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพุธดวงนี้ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีมังกร นั่นก็คือมาอยู่ที่เรือนพันธุของดวงชะตาค่ะ การมาของดาวพระพุธที่มาสถิตอยู่ในเรือนพันธุนี้ไม่ได้มาอยู่ดวงเดียวตามลำพังนะคะ ได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีตุล ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในเรือนพันธุก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะ และไม่พอเท่านั้นวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็จะมาสถิตร่วมด้วย เท่ากับว่าในเรือนพันธุนี้กำลังจะมีสามดวงดาวที่สถิตอยู่นะคะ คือดาวพระพุธ พระอาทิตย์และพระอังคารนั่นเองค่ะ พันธุหมายถึงญาติพี่น้อง พันธุหมายถึงครอบครัว พ่อแม่ หมายถึงหลักทรัพย์ บ้านรถที่ดิน สำนักงานออฟฟิศ หมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงาน หมายถึงความมั่นคง หมายถึงการก่อร่างสร้างตัวค่ะในจังหวะที่ดวงดาวโคจรมารวมตัวกันอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัว อาจจะเป็นกิจกรรมที่ที่ดี และอาจจะเป็นกิจกรรมที่ไม่ดีก็เป็นไปได้นะคะ สมัยต้องขอบอกไว้ในสองแง่มุมเลย เพราะว่าดาวพระอังคาร ดาวพระอาทิตย์จะมาเจอกันที่เรือนพันธุ และสองดาวเนี่ยเป็นคู่ศัตรู ดาวพระอังคารกับดาวพระพุธก็เป็นคู่ศัตรู แล้วจะมาเจอกันที่เรือนพันธุ นะคะ แต่ดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตร เพราะฉะนั้นมันจะมีมุมที่ดีและไม่ดีเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเครือญาติและญาติพี่น้อง ชาวตุลบางคนจะได้เจอแต่ในแง่ดี บางคนเจอในแง่ลบ หรือบางคนเจอทั้งดีและร้ายปนๆกัน ก็เป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ประการแรกเลยถ้าพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์กับญาติพี่น้อง หลายๆคนถ้าเคยทะเลาะหรือว่ามีปัญหาจะได้เคลียร์ใจกันในช่วงนี้ หรือบางคนอาจจะปัญหาเนี่ยมันจะใหญ่โตกว่าเดิมอ่ะ คือปัญหามันลุกลาม แก้ไม่ได้เคลียร์ไม่ตก มีกันมีปัญหาหรือบางคนตัดญาติตัดพี่น้องกันก็ได้นะ เพราะว่าดาวคู่อริมาเจอกันถึงสองคู่ในเรือนพันธุแบบนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้สูง ตกลงเรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัว โดยเฉพาะกับญาติพี่น้องเนี่ยแหละค่ะ ที่จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ ชาวลัคนาราศีตุลบางคนนะ ก็จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีอย่างเช่น มีกิจกรรมร่วมกันกับญาติพี่น้อง การจัดงานขึ้นบ้านใหม่ต่างๆ งานบวชงานแต่งนะคะ หรือช่วงนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ได้ไปไหว้ร่วมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะ ถ้าพูดถึงในแง่มุมของการทำงาน ชาวลัคนาราศีตุลหลายๆคนหลายๆท่านจะได้รับข่าวดีนะ ปิดจ็อบได้ ปิดดีลใหญ่ได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคง มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับการโปรโมท ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้างาน ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ย้ายกลับมาทำงานใกล้บ้านด้วยนะ สำหรับใครที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะ และบ้านคุณอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้ทำเรื่องย้ายเข้ากรุงเทพได้ หรือถ้าบ้านคุณอยู่ต่างจังหวัด แล้วตอนนี้คุณทำงานอยู่กรุงเทพ คุณอยากจะขอทำเรื่องย้ายออกต่างจังหวัด ก็มีเกณฑ์หรือว่ามีแนวทาง มีสัญญาณดีๆ มีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้น เกี่ยวกับการย้ายกลับสู่บ้านเกิดประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ชาวตุลบางคนอาจจะได้ใช้บ้าน เป็นสถานที่ทำงาน ใช้บ้านเป็นโฮมออฟฟิศ ใช้บ้านเป็นหน้าร้าน ใช้บ้านเป็นที่ประชุมหรือที่สต็อกของสต็อกสินค้า ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลจะมีมุมดีๆเกิดขึ้นนะ แต่ในมุมที่เสียอย่างที่สมัยบอกไปแล้วนะคะ อาจจะมีการขัดแย้งหรือความไม่ลงตัวลงรอยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับญาติพี่น้อง ในระยะนี้ชาวตุลมีเกณฑ์ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ค่ะ เพราะว่าดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์มาสถิตอยู่ในเรือนพันธุ คู่ดาวนี้เป็นคู่ของนักปราชญ์ เป็นคู่ดาวของวิชาการ เป็นคู่ดาวแห่งการแก้ไขปัญหา คุณจะมีองค์ความรู้ใหม่ๆ คุณจะได้ต่อยอดพัฒนางานของตัวเอง คุณจะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้ลงตัว มีเกณฑ์ซ่อมแซมของใช้ในบ้าน มีเกณฑ์เจอกับของเสียของพังเหมือนกันนะ ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะเจอเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างพัง หรือว่าชำรุดต้องซื้อใหม่หรือรถเสีย หรือน้ำรั่วซึมหลังคาบ้าน หรืออาจจะมีเกณฑ์กระจกแตกประตูพังหน้าต่างเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกิดขึ้นได้ อาจจะต้องใช้เงินในการซ่อมแซมบ้านด้วยในระยะนี้ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ connection นะคะ ระยะนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะมีมิตรสหายที่ดี ได้ connection ใหม่ๆ โดยเฉพาะ connection ที่เป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะให้การเกื้อกูลสนับสนุนที่ดีต่อชาวลัคนาราศีตุล ไม่ว่าผู้ชายคนนั้นจะอายุมากกว่าเท่ากันกับคุณหรือน้อยกว่าคุณก็ตาม คุณจะได้ไอเดียหรือแนวคิดจากเขา ชาวลัคนาราศีตุลคะ ในช่วงนี้เนี่ยจะมีเรื่องของชื่อเสียงนะใครที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์ สื่อโซเชียล อินฟลูเอนเซอร์ หรือการงานที่เป็นบริษัทใหญ่ คุณจะมีชื่อเสียง มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น เพราะดาวโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุ พันธุหมายถึงความมั่นคงอ่ะ คนจะให้การยอมรับ คนจะนับถือยกย่องคุณ และคนจะเชื่อในฝีมือของคุณ ประมาณนี้นะคะ คือเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลเฉิดฉายในเรื่องของการทำงานเหมือนกัน แต่ต้องระมัดระวังปัญหาจากลูกน้องบริวารหรือลูกหลานนะ ชาวตุลท่านใดที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชางานอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบริวาร ปวดหัวจุกจิกบริวารไม่มาทำงาน หรือว่าไม่คอยไม่ไม่เกื้อกูลคุณเท่าที่ควร หรือถ้าใครเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานของคุณช่วงนี้อาจจะว่านอนสอนยากหน่อย ดื้อรั้นหน่อยถกเถียงหน่อย หรือเอาแต่ใจมากหน่อย ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะคะ เอาความใจเย็นเข้าสู้ ถ้ายิ่งคุณร้อนใส่ยิ่งเตลิดนะ ต้องใจเย็นๆนะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ